สวัสดีค่ะ All About คุณวันนี้ขอเปิดช่องใหม่เลยนะคะ นั่นก็คือชื่อช่องว่าชอบก็จัดนะคะ ซึ่ง บอกตั้งแต่คลิปที่แล้วเนาะว่าจะตั้งชื่อว่าอะไรดีวันนี้นึกออกแล้วนะคะ ชอบก็จัด ซึ่งวันนี้ก็ยังจะมาอยู่ในโหมดของเบเกอรี่เหมือนเดิมนะคะ นั่นก็คือ คุ้กกี้นุ่มหรือ soft cookie นะคะ ซึ่งสูตรเนี้ยก็ลองมาหลายรอบแล้ว วันนี้จะมา ทำคลิปลงให้ดูนะคะว่า ทำยังไง ส่วนประกอบนะคะเพื่อนๆก็จะมีน้ำตาลทรายแดงนะคะ น้ำตาลทรายขาว ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น เนยที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ใช้ไฟ ละลายนะคะ จนเกิดตะกอนอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งตะกอนตัวนี้แหละที่จะเป็นตัวทำให้ซอฟต์คุกกี้เนี่ยอร่อย เพิ่มรสชาติมากขึ้นนะคะ ก็จะมีไข่หนึ่งฟอง แล้วก็เหมือนเดิม กลิ่นวานิลานะคะ นี่ กลิ่นวานิลานะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น น้ำเชื่อม เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ น้ำตาลข้าวโพดอ่ะ น้ำเชื่อมข้าวโพดอะค่ะ ซึ่งจะเป็นส่วนประกอบสำคัญสำหรับการทำคุกกี้ นะคะ ก็จะมีเบกกิ้งโซดา เกลือ แล้วก็แป้งอเนกประสงค์ ส่วนช็อกโกแลต ช็อกโกแลตนะคะ วันนี้จะใช้เป็น ช็อกโกแลต milk หนึ่ง แล้วก็อีกอย่างนึงก็จะเป็น dark chocolate ซึ่งต้องใช้ ความ dark เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะคะ มา มาลุยกัน มาเริ่มกันเลยนะคะเพื่อนๆ อย่างแรกเลยเนี่ย เราก็จะนำน้ำตาลทรายแดง สองร้อย กรัมนะคะ ใส่ลงไปเลย นี่ ตัวนี้จะมีความสำคัญคือทำให้ช็อกโกแลตนุ่มขึ้นนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายขาว สี่สิบ กรัมเนาะ นี่ ไหนล่ะ นี่นะ นี่นะ ตามด้วยเนยที่เราละลายมาด้วยไฟกลางนะคะ จนเกิดตะกอนนะ ใจร้อนจริงๆต้องเย็นนะ แต่เราก็รีบ เนี่ย โอ้โห เนี่ยแหละตัวตะกอน ที่ทำให้อร่อยนะจ๊ะ นี่มาคน ดูนะเพื่อนๆ คนให้เข้ากัน ตีให้เข้ากันนะ จนเป็นสี น้ำตาลอ่อนแบบกาแฟเนาะ อ่ะเพื่อนคน คนจนสีประมาณนี้นะคะ แล้วก็ทีนี้ก็จะหยุดก่อนเนาะ ตอกไข่หนึ่งใบลงไป หนึ่งใบ โอเค พร้อมกับ กลิ่น วานิลา หนึ่งช้อนชานะคะ นี่เป็นส่วนผสมของของเหลว นี่ แล้วก็ น้ำเชื่อมข้าวโพดนะคะ อืม โอ้ย เหนียวหนืดดีจังเลย แป๊บหนึ่งนะคะ ใส่ไปให้หมดเลย ตัวนี้เป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้ เอ่อ คุ้กกี้นุ่มเนี่ยสมบูรณ์แบบนะคะ อืม คือน้ำเชื่อมมันออกเย็นออกมาจากตู้เย็นอาจจะหนืดนิดนึงเนาะ อืม ขูดให้หมด เพราะว่าของอร่อยอยู่ตรงนี้จ้ะ อืม ได้ยัง โอเค อืม นี่ก่อนเนาะ ตีให้เข้ากันนะคะ ตีให้เข้ากัน อืม เริ่มส่งกลิ่นหอมแล้วนะคะ อืม หอมมาก ทีนี้ ก็จะเป็นส่วนผสมของ แป้งตัวนี้นะคะ เกลือนะคะใส่ สามส่วนสี่ของหนึ่งช้อนชาเนาะ อ่ะ อันนี้พอ เดี๋ยวเค็มไป แล้วก็ เบกกิ้งโซดานะคะ หนึ่งช้อนชา อืม เพื่อให้มันคุ้กกี้ขึ้นฟูนะคะ ต่อไป นี่เลย ร่อนแป้งนะคะ ลงไปพร้อมกันเลยตอนนี้ แป้งทั้งหมด สองร้อย กรัมนะคะ แป้งอเนกประสงค์ อืม โอเค มี <laughs> ติดมือนิดหน่อยนะคะ ไม่เป็นไร ทำทานเองนะคะ อาจจะสบายๆง่ายๆ ไม่ ว่าทุกอย่างก็เราก็สะอาดอยู่แล้วนะคะ ทีนี้ก็คลุกด้วยกันนะคะ คลุกจนเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ แน่ มีกระเด็นเล็กน้อย สำหรับ เอ่อ เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆ ความหนืดเนาะ ประมาณนี้ ตอนนี้เป็นขั้นตอนของการใส่ช็อกโกแลตเนาะ อันนี้เป็นช็อกโกแลตนมนะคะ ใส่ประมาณ เจ็ดสิบ กรัม เจ็ดสิบ กรัม ตัวนี้มี ร้อย เออ แปดสิบ กรัม ตัวนี้มี ร้อย ร้อย กรัม ตีซะว่า อันนี้ <laughs> ขออนุญาตใช้มือนะคะ ทำทามือนะคะ ไปอีก แปดสิบ กรัม จะหวานไปแล้วไหมเนี่ย หืม โอเค แล้วก็ใส่ดาร์กช็อกโกแลตที่มีความเข้มข้น เจ็ดสิบสอง กรัม เอ้ย เจ็ดสิบสอง ขึ้นไปนะคะ เปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็จะใส่ แปดสิบ กรัมเช่นกัน อันนี้มี สองร้อย กรัมนะคะ ตีซะว่า ร้อย กรัมก็ครึ่งหนึ่ง นี่ เพิ่ม texture ที่แบบ มันเป็นส่วนผสมที่ลงตัวนะ ไม่รู้นะ เขาบอกว่าใส่ไปแล้วก็จะเข้ากัน เข้ากัน แล้วก็ลองดู ชิมก่อนนะ อร่อย อืม ทำผมได้ นี่เพื่อนๆ แล้วก็คลุกให้เข้ากันนะคะ ให้เข้ากัน ให้เข้ากัน ให้มันเข้าไปอยู่ในเนื้อของตัวคุ้กกี้ สุดยอด อันนี้เดี๋ยวเราก็จะแรปใส่ เราเสร็จแล้วเราก็จะแรปใส่ตู้เย็นไว้นะคะ อย่างต่ำก็หกชั่วโมง แต่ถ้าจะให้มันเข้าเนื้อเลยเนี่ย แบบว่าออกมานี่แบบฉ่ำแล้วก็อร่อยแบบว่า perfect อะนะ ก็ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แช่ตู้เย็น แต่ใครจะไปรอเนาะ เราก็ต้องกินแบบหกชั่วโมง อยู่ที่เราแบบว่าเออ นี่ อืม ได้หรือยัง อืม จริงๆอะชอบคาราเมลนะ อืม กลิ่นดีมาก ดูตอนทำเสร็จว่าจะเป็นยังไงนะคะ อ่ะ ก็จะได้แป้งประมาณนี้นะคะ นี่ เราก็จะไปแช่ตู้เย็น หกถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ เดี๋ยวไปดูตอนทำกันนะคะ มาเพื่อนๆ ก็จะเป็นการแรปแล้วนะคะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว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  ขยับไปหน่อย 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 เราก็จะทำการแรปไว้สักหกชั่วโมงเนาะ หกชั่วโมงก็น่าจะได้ทานละ ตอนแรก แต่ว่าจะแบ่งครึ่งหนึ่งแล้วกัน คือครึ่งหนึ่งก็จะทำคืนนี้ตอนพักเที่ยงคืน แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งเนี่ย ค่อยไปทำตอนพรุ่งนี้ตอนเย็น ดูว่าระหว่างหกชั่วโมงกับยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยอันไหนจะอร่อยกันเนาะ ส่วนหนึ่ง นี่ อ่ะ เอาแค่นี้พอ เซตแรก ช็อกโกแลตไปอยู่ตรงนี้หมด ต้องแบ่งจัดสรรปันส่วนไอ้ช็อกโกแลตดีๆนะเพื่อน คือแบบว่า ถ้ามันไปค่อนทางไหนทางหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวมันจะไม่สม่ำเสมออะเออ นี่นะ เราก็จะแรปแบบนี้นะคะ แช่ตู้เย็นไว้ อันนี้สำหรับคืนนี้ อันนี้สำหรับคืนนี้ คืนนี้นะ คืนนี้จะทำกินตอนเที่ยงคืน มาลองดูว่า รสชาติจะใช้ได้ไหม เพราะนี่เป็นการทำครั้งแรกนะ เราต้องทุกทุกทุกอย่างต้องมีการเรียนรู้ อันนี้คือส่วนที่สองที่ว่าจะทำพรุ่งนี้นะคะ ตอนนี้แหละ เวลาแบบนี้แหละ ครบยี่สิบสี่ชั่วโมงพอดี อืม อันนี้ก็จะไปทำเผื่อคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วก็ เพื่อนๆที่อยากลอง อร่อยเปล่าไม่รู้นะ แต่ก็แอบมั่นใจแหละ เพราะว่า เราก็ศึกษามาระดับหนึ่งนะ เริ่มต้นทุกอย่างมันเริ่มจากการชอบชอบทานเนาะ คนเราพอชอบทานอะไรมันก็จะแบบว่า ก็อยากจะกินสิ่งนั้นซ้ำๆอ่ะ ของบางอย่างที่เราชอบทานมันบางอย่างมันก็ราคาสูง ถ้าเราสามารถทำเองได้ มันก็จะ save cost เนาะ กินได้อร่อยด้วยอะไรประมาณนี้เออ เอาไปให้หมดเสียดาย เพื่อนๆคนไหนที่เออไม่เคยทำเหมือนเราเนี่ย แล้วก็สนใจก็ค่อยๆเริ่มหัดเอามันไม่ยากหรอกจริง อุ้ย มันไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นเนี่ยเนาะการทำขนมการทำอะไรเงี้ย บางทีอาหารไทยยังยากกว่าอีกเนาะ อ่าโอเคหมดแล้วแหละ ส่วนส่วนนี้ก็พรุ่งนี้ค่อยทำเนาะอันนี้ มันก็จะดูทุลักทุเลหน่อยนะคะสำหรับครั้งแรกนะ เอาทุกเอาทุกกระเบียดนิ้วอ่ะ โอเค แรปนะคะ แรป ปื๊ด ไอ้ยะจะพอไหมเนี่ย อืม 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 อันนี้สำหรับพรุ่งนี้นะคะ เรามาลุ้นกันตอนทีหลัง ตอนที่มันเสร็จว่า ทานได้ไหม เป็นยังไง เดี๋ยวจะตัดต่อให้ดูนะ ระหว่างเอ่อหกชั่วโมงกับ ยี่สิบสี่ชั่วโมง รสชาติหรือว่าความอร่อยต่างกันยังไง ความซอฟต์ความนุ่มต่างๆนู่นนี่นั่น นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเพจเอ่อ All About kul นะคะ เพราะว่าเพิ่งเริ่มทำแล้วก็ จะค่อยๆทำมาหาอะไรมาที่ที่อร่อยอร่อยมามาทำให้ดูนะคะ ก็สำหรับ รู้สึกจะพูดก็ก็บ่อยไปไม่เป็นไร เดี๋ยวคลิปหน้า จะมาทำ อะไรค่อยมาลุ้นอีกทีนะ แต่อยากให้รู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ที่เราลงมือทำเนี่ยเพราะว่าหนึ่งมันเริ่มจากความชอบ เราชอบแม่ชอบพ่อแม่ชอบแล้วก็อยากจะทำให้เขาทานดู เพื่อนๆคนไหนก็มีความคิดแบบนี้บ้างเหมือนกันบ้างก็ลองทำดูเนาะ ชอบทานอะไรก็ทำแค่นั้นเองแต่วัน แล้วแล้วเราก็ได้ คุ้กกี้ที่แช่เย็นไว้หกชั่วโมงนะคะ นี่จ้ะ ประมาณนี้ เราก็จะทำการปั้นคุ้กกี้นะคะ การปั้นคุกกี้ต้องทำตอนที่มันยังเย็นอยู่นะคะ เอ้ย ลองดูนะ แม่ วินาทีนี้ต้องใส่ถุงมือว่ายิงปั้นเนาะ เริ่มหลุดแล้วค่ะ ขอ <laughs> ตอนแรกใส่สองชั้น ตอนนี้ก็คือขอใส่ ชั้นเดียวแล้วกันง่ายๆ อ่า โอเค ค่อยปั้นง่ายหนึ่ง คือให้เราปั้นแบบไม่ต้องแน่นมากนะ หลวมๆ คล่องๆแบบเนี้ย ประมาณนี้แหละ เออ เพราะว่าเวลาที่มันแผ่ออกมาเนี่ย มันก็จะขยายเองนะคะ อันนี้ก่อนนะ การวางคุกกี้เนี่ย ให้วางห่างกัน อย่างน้อยสามนิ้วนะคะ เพื่อที่ว่ามันจะได้แผ่ ไม่รู้ปั้นยังไงนะ แต่ลองปั้นอย่างนี้ออกมาก่อน นี่ อันนี้เป็นไม่ไม่ไม่ได้ทำเยอะมาก นี่นะ ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ นี่ประมาณนี้ น่าจะได้สักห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 กอันอะ ได้ไหมหกอัน อยากจะได้แผ่นใหญ่ๆไง เราอยากได้แผ่นใหญ่ๆ เอางี้แล้วกันอ่ะ วางสองแถวแล้วกันอ่ะ ห้าชิ้น ลองดู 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 นี่เป็น first time นะคะ อ่า ชิ้นที่ห้าเนี่ย เราอยากได้บึนๆ การอบนี่ต้องอบตอนเย็นเลยนะคะ ห่างกันสามนิ้วเนาะ อ่า ลองดู อ่า โอเค แล้วก็การอบนะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าอบอุณหภูมิเท่าไหร่และใช้เวลาเท่าไหร่นะคะ อ่า สวัสดีนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เรากำลังจะทำการวอร์มเตานะคะ การวอร์มเตานี่ก็ประมาณนี้นะคะ นี่เราวอร์มไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีเนาะ วันนี้ปรับที่ อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ไฟบนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะ ทำการอบประมาณ สิบ นาทีเท่านั้นนะคะ เพราะว่าเราต้องการ การที่แบบว่าสุกด้วยไฟที่แรงแล้วแต่ว่าใช้เวลาเร็วนะคะ ตอนนี้ก็ครบการวอร์มเตาแล้วนะคะ ครบเวลาแล้วนะคะ เราจะเอา อ่าคุกกี้นี่เข้าเตานะ อุณหภูมิคือ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาในเวลา สิบ นาทีนะคะ เรียบร้อย ดูนี่เพื่อนๆ ตอนนี้คุกกี้เข้าไปในเตาแล้วนะคะ ก็รอเวลามันฟูเนาะ ตอนนี้ก็ผ่านไปห้านาทีแล้วนะคะเพื่อนๆ สังเกตที่คุกกี้นะคะ ก็คือมันจะเริ่มแผ่ออกแล้วนะ มันเริ่มแผ่ออก มันเริ่มขยายออกละ เดี๋ยวสักพักก็คงใกล้สุกแล้วอีกห้านาทีนะคะ ลุ้นกันนะว่าจะออกมาเป็นยังไง ใกล้แล้วเพื่อนๆ สังเกต โอ้ย คุกกี้บานออกแล้วนะคะ ตอนนี้บานละ เริ่มแผ่ละ แผ่ละ ตอนนี้ก็ใกล้จะหมดเวลาแล้วนะคะ ตอนนี้ ตรงนี้อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว น่าทานมาก ไม่รู้รสชาติจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปลุ้นกัน เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ แป๊บหนึ่งนะ เราขอใส่ถุงมือก่อน พร้อมที่จะเจอคุกกี้นิ่มหรือยังคะ ว้าว โอ้โห น่าทานมาก ปิดตรงนี้ก่อนนะ ปิดมาที่ตรงนี้ ก็ตรงนี้ ปิดสวิตช์ให้หน่อยค่ะ นึกไม่ถึงเลยว่าเราจะทำคุกกี้ออกมาเป็นลักษณะนี้นะคะ เฮ้ย ร้อนจริงนะเนี่ย ร้อนจริงนะเนี่ย <laughs> ลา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  เดี๋ยวไปเช็คกันว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ความนุ่มมีแค่ไหนนะคะ ในที่สุดคุกกี้นิ่มหรือซอฟคุกกี้หรือว่าที่คนจะเรียกกันนะ ก็เสร็จสักที เรารู้แล้วแหละจากการเห็นไอ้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 เนี้ยเดี๋ยวให้ดู เราเห็นที่อื่นอ่ะ มันชิ้นหนากว่านี้ ต่อไปเนี้ยประประสบการณ์เนี่ยมันจะสอนเราแล้วว่า ครั้งต่อไปอ่ะ การปั้นคุกกี้ เราทำให้มันสูงสูงหน่อย มันจะได้เวลาที่มันยุบลงมันจะได้ดูหนาอีกนิดนึงนะ ตอนนี้คุกกี้กำลังร้อนอยู่ มาดูเช็คเช็คทั่วๆไปก่อนนะ โอ้ เฮ้ย นุ่มไปไหม มันไม่มีความแบบว่าคุกกี้อ่ะ อ๋อ รู้ละ มันอาจจะต้องรอให้เย็นก่อนหรือเปล่า มันถึงจะไม่นุ่มนิ่มแบบเนี้ย มันต้องรอให้เย็นใช่ไหม แน่ๆเลย ใช่ใช่ใช่มัน เพราะว่าตอนนี้มันเหมือนนุ่มไปหมดเลยนะ คือเราไม่รู้หรอกว่ามันจะต้องเป็นแบบไหน เพราะว่าอันนี้ก็คือครั้งแรกเหมือนกัน งั้นเดี๋ยวรออีกสัก ห้าถึงสิบนาทีเนาะ ให้มันเย็นก่อนแล้วเรามาดูอีกที มาเพื่อนๆ ตอนนี้คิดว่าได้แล้วล่ะ มันก็อาจถ้ารอให้เย็นเลยนี่อาจจะใช้เวลานิดนึง แต่ตอนนี้คร่าวๆนะ คร่าวๆนะ เอาชิ้นนี้ก่อนแล้วกัน เอาชิ้นเล็กๆน่ารักน่ารักน่ารักอ่ะ นี่ รูปทรงอาจจะไม่ค่อยสวยงามเพราะว่านี่คือครั้งแรกเนาะ ไปไหนลูกไปไหน นี่ค่ะ ซอฟ คุกกี้ อ่ะ มาลองกัน แป๊บหนึ่งนะเพื่อนๆ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อุ๊ย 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 เอาตัวนี้ออกก่อน มันก็มีความร้อนเบาๆนะ โอเค ก่อนอื่นนะ จะบอกว่า ให้เห็นชัดๆ ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้นะ อ่า คุกกี้นิ่ม เรามาลองกันดู นี่คือครั้งแรกที่ได้ลองอบนะคะ ก็คือทำตามสูตรที่ได้แบบ ศึกษามาเนาะ ดูนี่ โอ้โห มันไม่กรอบ มันไม่ได้กรอบแบบนั้นนะ เพราะว่าเป็นส่วนตัวไม่ชอบคุกกี้กรอบ ชอบคุกกี้นิ่ม ชิมคำแรกดู อืม คุกกี้อบ เอ้ย คุกกี้นิ่ม แช่เย็นแค่หกชั่วโมง อืม ส่วนตัวนะ เป็นอย่างนี้ เตาอบที่อบอันนี้เป็นเตาใหม่ เราก็เป็น คนที่ฝึกหัดทำใหม่เนาะ เคยมี คือใน ในตาม YouTube เขาแนะนำว่า เตาอบทุกชนิดทุกยี่ห้อ ที่ออกมาจากโรงงานอะ ความมาตรฐานหรือว่าต่างๆมันไม่เหมือนกัน การที่จะรู้ว่าอุณหภูมิเราเป๊ะแค่ไหนเนี่ย จะต้องมีเทอร์โมมิเตอร์ ซึ่งวันนี้ก็ ลืมไปดู เดี๋ยวพรุ่งนี้จะจัดมา ก็คือว่า ถ้าอุณหภูมิมันไม่เป๊ะนะ การอบออกมาเนี่ย เนี่ย อย่างเงี้ย นี่ทำตามสูตรเลยนะ หนึ่งร้อยแปดสิบองศา สิบนาที แต่ในความรู้สึกเราอะ คือมัน มันควรจะมีแบบข้างล่างแข็งทรงตัวกว่านี้ อันนี้มันนิ่มมันแบบ หยุยไป ก็ คิดว่าครั้งหน้าจะต้องมีเทอร์โมมิเตอร์ เครื่องวัดอุณหภูมิที่แน่นอนกว่านี้เนาะ อืม ที่ชอบอันนี้นะ เมื่อก่อนคือตอนเด็กเนี่ย คุณแม่เคยซื้อเอ่อ ที่กรุงเทพมันมีอยู่ห้องหนึ่งขาย Missus Field ชอบคุ้กกี้เขามากทุกอย่างเป็นอย่างนี้เลย คุกกี้นุ่ม อืม อยากลองทำดู ก็ not bad สำหรับครั้งแรก เดี๋ยวยังมีพรุ่งนี้อีกนะ หรือว่ายังไงดี หรือว่าพรุ่งนี้อาจจะไม่ไม่ได้ถ่ายละ สำหรับเราคือหกหกชั่วโมงก็ถือว่าโอเคแล้วนะ แต่เรื่องของเอ่อ ความ moisture ความแข็งความใดๆอาจจะต้องปรับนิดนึง ไอ้ที่ เอ่อแช่ตู้เย็นนานยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยอาจจะอร่อยกว่านี้หรือ อาจจะเข้าเนื้อกว่านี้หรือนี่นี่คือไม่รู้นะ แต่เอาแค่นี้แล้วกันจบที่หกชั่วโมงก็ถือว่า complete แล้วนะสำเร็จ ควบคุมเรื่องเตาไฟอีกนิดนึง อุณหภูมิ อืม อร่อยนะเพื่อนๆ ไม่หวานมากไม่หวานน้อย กำลังดีเลยแหละ แต่ถ้ามันมีแบบกรอบนอกนุ่มในเนี่ยมัน perfect เลย มันจะ perfect มาก ก็แค่นี้เนาะ สำหรับ คุ้กกี้นุ่ม เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะทำเป็นอาหารหรือเบเกอรี่นี่ก็เดี๋ยวไปลุ้นกันว่าจะเป็นอะไรนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ ฝากกด subscribe แล้วก็ ช่องใหม่ ชื่อ ชอบก็จัดนะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ